มากินบักสะลอยนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลุงรอนเพิ่นเอามาให้มื้อนี้ก็ฝนตก เพิ่นก็แข่งฝนเอามาให้ตีโตนลุง ขอบใจเด้อป้าจุ๋ยขอบใจเด้อลุงรอนเด้อเอาสะลอยมาให้น้องให้นุ่งกินเนาะขอบใจเนาะ เพิ่นปลูกบักสะลอยเพิ่นก็อยากให้น้องให้นุ่งกิน เพิ่นก็คิดฮอดน้องคิดฮอดนุ่งเพิ่นก็เอามาให้กิน กินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เด้บักสะลอย บักสะลอยของอ้ายเพิ่นเอามาให้กินเพิ่นปลูกอยู่นาเพิ่นเพิ่นปลูกอยู่นาเพิ่นอยู่บ้านเด้น เพิ่นดำนาแล้วเพิ่นว่า ก็เลยเก็บบักสะลอยมาให้กิน เพิ่นเก็บมาปันกันเอื้อยน้องไปให้น้องสาวแหน่ให้เบิดซุคนเพิ่นว่าผู้เล็กผู้น้อย เพิ่นปลูกพอได้กินเพิ่นเอามาให้ขอบใจเด้อลุงเด้ออยู่ดีมีแรงเด้อ ไหลของกินของอยากคิดฮอดน้องฮอดนุ่งเนาะขอบใจหลายๆเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแรงให้เจ้ามั่นยืนเด้อลุงดอนเด้อป้าจุ๋ยเด้อขอบใจหลายๆเด้อป้าเด้อ มันคิดฮอดน้องฮอดนุ่งเนาะเอามาให้น้องนุ่งกิน ขอบใจหลายๆเด้อ บักสะลอยเพิ่นก็สิมีสองแนวพ่อแม่พี่น้องมีบักสะลอยข้าวเหนียวแหน่แล้วก็สะลอยข้าวก่ำแหน่ ขอใส่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ข้าวก่ำตัวนี้ ตัวนี้สะลอยขาวนี่เด้ ตัวนี้สะลอยสะลอยขาวตัวนี้ แต่ว่ามันก็มีสะลอยข้าวก่ำสับเพราะว่า เพิ่นสักใกล้กันเนาะ นี่ สะลอยข้าวก่ำ ใส่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ คันสะลอยมันก็มีเปลือกแบบนี้ตัวนี้ ตัวนี้ข้าวก่ำตัวนี้ ตัวนี้สะลอยขาวตัวนี้ นี่ มื้อนี้เราผัดซักอยู่ไร่เดียวกันเนาะ มันก็เลยมาเป็นแบบนี้มื้อนี้เห็นบ่ เพราะว่าบ้านข้อยนี่ อยู่ภู เราก็ซักเอาบักสะลอยเนาะเพิ่นซักใกล้กันอยู่ไร่เดียวกัน แผ่นเดียวว่าซั้นซะ คันเพิ่นซักข้าวก่ำอยู่บนไร่หนึ่งอีก แล้วก็ข้าวขาวอยู่ไร่หนึ่งอีก มันก็สิบ่เป็นแบบนี้มันก็สิบ่ บ่สับกันแบบนี้เนาะ นี่มันปลูกใกล้กันนี่ เกสรเวลามันเป็นดอกเนาะเกสรมันปลิวมาใส่กัน ปลิวมาสับใส่กันก็เลยว่าออกมาเป็นแบบนี้เห็นบ่สับกันนี่ นี่สับกัน เวลาลมมันพัดเนาะ เกสรปลิวมาใส่กันมันก็ผสมพันธุ์กัน มันก็ออกมาเป็นแบบนี้บัดนี้คันถ้าสมมุติว่าเราปลูกคนละไร่ ไร่ข้าวตัวนี้ก็ไว้ต่างหาก ตัวนี้ก็ไว้ต่างหาก มันก็สิบ่เป็นแบบ บ่ได้ผสมพันธุ์กัน สักข้าวก่ำมันก็สิเป็นข้าวก่ำ สักข้าวขาวก็สิเป็นข้าวขาว อันนี้เราสักอยู่ไร่แผ่นเดียวเนาะ สักอยู่ไร่แผ่นเดียวกันใกล้ๆกัน เวลาลมพัดลมปลิวเวลาเกสรมันปลิวไป มันก็ไปผสมพันธุ์กันมันก็ออกมาเป็นแบบนี้ก็เป็นซอดแบบนี้ มันก็ซอดแบบนี้แต่ว่านี่ข้อยนึ่งเอาข้อยบ่ได้ต้มลูกสาวหลอกเฮ็ดให้กิน ข้อยมาแต่เวียกก็พอดีลูกสาวนึ่งให้กิน ลูกสาวนึ่งให้กิน ข้อยว่าสั่งเพิ่นนึ่งเอา คันต้มก็แซ่บเนาะ คันเราต้มเราก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง เพราะว่าสะลอยใหม่ แต่ว่าเราต้มมันน้ำมันสิเข้า แต่ว่าก็แซ่บคือกัน แซ่บคนละแบบ แซ่บ แซ่บแบบละอย่างกันว่าซั้นซะ แต่ว่านึ่งนี่แซ่บกว่า แซ่บกว่าต้ม เพราะว่านึ่งนี่มันบ่ได้น้ำเข้า มันสิเหนียว เหนียวนุ่มๆ เรากินก็สิแซ่บกว่ากัน เพราะว่ามันบ่มีน้ำเดะ น้ำบ่ได้เข้าบักสะลอย มันก็สิกินแซ่บกว่ากัน คันถ้าว่าใจมัก คือข้อยมักก็แม่นว่าข้อยนึ่งดีกว่า นึ่งมันสิแซ่บกว่ากันเนาะ คันเรานึ่งหั้น มันสิแซ่บกว่ากัน เวลาเราต้มมันก็น้ำมันเข้าก็แซ่บอยู่ แต่บ่สู้นึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ บางคนก็มักต้ม บางคนก็มักนึ่ง หั้นแต่ว่าใจข้อย ข้อยมักนึ่ง เพราะว่ามัน มันนุ่ม มันสิเหนียวๆ มันสิบ่จาง แต่ว่าข้อยบ่ได้ใส่เกลือเด้อนี่เด้อ ตัวข้อยนึ่งบ่ได้ใส่เกลือ บางคนเขาก็สิใส่เกลือคือกันเนาะ บ่ใส่เกลือในผักก็ใส่เกลือในน้ำ เราใส่ใน เอา เอาเกลือลงใส่ในน้ำ เวลาน้ำฟด อายน้ำมันขึ้นมา เกลือก็ทั่งขึ้นมาใส่บักสะลอย ก็แซ่บคือกันอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าสะลอยใหม่แบบนี้หั้น บ่เฮ็ดหยังก็แซ่บเด้อ บ่เฮ็ดหยังก็แซ่บ บักสะลอยใหม่เนาะ เพราะว่าหักมาปั๊บแล้วก็มานึ่งกินปั๊บโลด มันก็แซ่บ ข้อยก็มักมัก ข้อยมักบักสะลอย มักบักข้าวโพด บักข้าวโพดก็บักข้าวโพดขาวขาวข้อยมัก มักสุดใจเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง มักสุดใจอันนี้ กินต่างข้าวก็ได้ มักหลาย ขอบใจเด้อบักจุ๋ยเด้อ ขอบใจหลาย คันถ้าไผอยากได้บักสะลอย บ่อยากให้ผสมพันธุ์กัน ก็ต้องปลูกคนละไร่ ปลูกคนละบ่อน บ่ให้ปลูกใกล้กัน ถ้าเราปลูกใกล้กัน เกสรมันผสมพันธุ์กัน ปลิวมาใส่กัน มันก็เป็นแบบนี้ เป็นลูกซอด ฮอดฤดูกาลบักสะลอย บ่อึดพ่อแม่พี่น้องหลายหลาย ผู้ใดมักกินก็เคี้ยวกินเด้อ ตอนมันมีหลายหลายนี่ บัดตอนบ่มีหลายหลายมันแพง ตอนมีหลายมันถูก เคี้ยวกินเด้อ